ได้ไหมผมว่า นั่นแหละโบพวกนี้เหรอ
เอาให้ติดเอาให้ติดทีนี้เลย ตีชิดกรอบหินเลย โดนแล้วงัดปิวนะครับ คัน jigging แต่มา casting ครับผมแต่ผลงานก็ได้มาครับ โอเคนี่นะครับ คันยืมทำงานอีกแล้วครับคันยืม ไม่รู้ว่าปลาอะไรทีนะครับกำลังงัดขึ้นมาอยู่ครับเหยื่อ jig ครับ jigging ไร jigging ครับ
ประมงครับ
เอานะครับลอยขึ้นมาแล้วครับ
ฉุมบัง
สละครับผมน่าจะเป็นสละนะครับ
ละครับ
ขาวๆมาแล้วครับโอเคครับ โชว์อ่า เรียบร้อยครับสละครับกับเหยื่อสีส้ม
ผมบาดใจแล้วบ้านไม่ไม่
สละสละโดนสละเอากินข้าวกันครับตอนนี้ก็พักเที่ยงแล้วนะครับผม นะครับกับข้าวนะครับบางเลาะก็เตรียมไว้ให้ครับผม
เนี่ยกับข้าวเยอะจิ๊ก
อย่าจิกใส่ไปนะ
นะครับพักเที่ยงครับ
เกี่ยวกันพอได้ห้าเพชร
เรือโดนเขาแล้วนะครับ น่าจะเป็นมงครับผมเพราะก่อนหน้านี้ก็เป็นมงครับผม โดนในเวลาไล่เลี่ยกันครับ อ่ามงครับผมนะขึ้นมาแล้ว
จิกสักที
โอเคครับ นะครับมงครับเหยื่อจิกครับผมไล่จิกกิ้งครับ อ้าว ท้ายเรือโดนอีกแล้วครับตัวนี้เพิ่งจะขึ้นมาครับท้ายเรือเอาอีกแล้วจิกต่อเนื่องเลยครับตอนนี้ ต่อเนื่องแล้วโอเคครับเดี๋ยวชมกันใกล้ๆปลาคือตัวนี้มาใกล้ถึงฝั่งแล้วครับแต่ไม้นู้นกินอีกแล้วครับผมท้ายเรือครับท้ายเรือก็เอาอีกแล้วครับตอนนี้เจอน่าจะเจอปลาฝูงครับผม
หัวเรือมั้งเหรอ
โอเคครับท้ายเรือตัวนี้ขึ้นมาแล้วครับตัวที่ ต่อเนื่องจากเมื่อกี้นะครับ อาหารด้านท้ายครับอีกตัวนึงครับด้านท้าย น่าจะฝูงครับผมหัวเรือเงียบครับตอนนี้หัวเรือเงียบท้ายเรือปั่นป่วน อืม บังเลาะนะครับบังเลาะนะครับ ย้ำย้ำเตือนไต่หน่อยเผื่อลูกค้าจะมาอีกเยอะ <laughs>
จับไม่ถูกข้างขวาพี่นุ
กัดกัดกัดอีกแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ อืม
มันข้างขวามันมันมันไม่ถนัดนะ
มาตัวโลครับแต่คันเซ็นได้เหนื่อยเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว คนคน คนเนี่ยคนเนี่ยทำให้
คนแน่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยปั่นใหม่ก็ได้
อ่าอ่าได้
ผมอัดไว้อยู่
มีส่วนร่วมอ่ะ
หัวเรือหัวเรือ หัวเรือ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 ว่าไงโอ้โอเคครับโอเคครับ
หัวเรือเงียบครับเงียบ เงียบครับ
โอเคครับเงียบครับเงียบ
ผมพัดยินดีครับ
ท้ายเรือก่อนท้ายเรือก่อนเอาตัวนี้ขึ้นมาก่อนอ้ามาแล้วครับมงเหมือนกันครับนะครับมงมงนี่มาแล้วครับผม ใช้เข้ากันทั้งฝูงครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบเอ้ย
อ่าค่อยๆขึ้น
โอเค
โอเคครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวตามเก็บ อ่ากองเมื่อกี้นะครับนี่นะครับปลาฝูงที่กดกันมาได้สี่ตัวไซส์พอๆกันเลยครับผมไซส์สวยๆงั้นเลยครับ ครับท้ายเรือสี่คนโดนคนละตัวไปเลย โอเคครับอ่าตอนนี้นะครับวิ่งวิ่งเซตเข้าเข้าหมายใหม่ครับเลยกองครับเมื่อกี้เลยกอง อ่าไต่เรือดูเบอร์ดูเบอร์ดาวแล้วครับโอเคครับเบาเครื่องเบาเครื่องเรือจอด ลุยกันเลยครับตอนนี้ครับ ไปแล้วนาก้าไปแล้ว ตามไปด้วยหัวเรืออีกสองไม้ หัวเรือมาแล้วครับปลาทู
มาทูอีกแล้วครับท่าน
ปลาทูเออเอาขึ้นมาเลย สวิงสวิงสวิงด้วยมา จับยกขึ้นมาเลยก็ได้ตักโอ้โห นี่ครับ
ขอรูปสักหนึ่งภาพดิ
หัวเรือปลาทูอีกแล้วครับท่าน เจ้านี่มาทีไรโดนปลาทูทุกที
เฮ้ยเราเงียบคน
ตอนนี้ครับฝูงเดิมครับผมโดนขึ้นมาอีกคนละสามสี่ตัวครับ
ตัวนี้ของผมป่ะตัวใหญ่เนี่ยของผมป่ะ
โอเคครับเดี๋ยววิ่งเข้าไปใหม่นะครับผม กอดไปอีกแล้วครับจับไปอีกแล้ว
ดูดูแก๊งหัวเรือหน่อยดิ
โอเค
นี่นี่แก๊งหัวเรือ
แก๊งหัวเรือครับแก๊งหัวเรือ
หัวเรือ
แก๊งหัวเรือรอดรอดกันทุกคน ตอนนี้หลังจากผ่านหมายจิ๊กมาก็จะเข้าตีแคสข้างเกาะแล้วครับผม ช่วงเวลาของการฆ่าเวลาก็ดื่มน้ำเตรียมกำลังกันไว้ครับ ด้านหน้านู้นนะครับเดี๋ยวจะตีแคสกันแล้วครับผม
เติมพลังหน่อย
ข้างเกาะครับ ไฟสวยมากครับครับในคลองครับ อ่าครับผมตอนนี้ก็กลับขึ้นถึงฝั่งแล้วครับ นี่นะครับผลงานปลารวมครับผม
ของผมเองสองตัวนี้
พอได้มันครับเช้ากับเย็น ตอนนี้ครับขึ้นจากเรือกว่าจะขนสัมภาระขึ้นรถเสร็จก็มืดพอดีครับผม
ดูรถตุกปลาด้วยนะ
อือหือ
รถตุกปลา
มาดูด้านท้ายครับการเก็บปลาและทุกปลาครับ ลังกันหนึ่งกระสอบครับ
น้ำแข็งนะครับ
<laughs> ปลามาเต็มลัง ไม่ใช่น้ำแข็งครับดูกระสอบนี่หางหาง ในลังนี้เต็มครับ นี่ครับเดินทางกลับทับละมุครับผม
เหรอพี่